สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องค่ะจากร้านแบรนด์ rinlaya นะคะ วันนี้เป็น EP 3 ค่ะ วันนี้พี่น้องจะพามาชมการทำตุ๊กตาค่ะ คนที่ทำให้พี่น้องนะคะ มีทั้งหมด 3 เจ้านะคะ แต่วันนี้จะพามาแนะนำหนึ่งคนก่อนนะคะ คือน้องเดือนเพ็ญค่ะ น้องเดือนเพ็ญแนวหนอนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องเดือนเพ็ญอยู่เมืองฝางนู่นนะคะ ไกลไหมคะ เราพามาชมการถ่ายทำตุ๊กตานี้นะคะ คือเศษส่วนผ้าของพี่น้องตั้งแต่เริ่มต้น EP 1 นะคะ จะเริ่มดูจากการที่เอาผ้าฝ้ายแล้วไปทำย้อมสีธรรมชาติใช่ไหมคะ พอเราตัดเย็บเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเหลือเป็นเศษเศษพวกนี้เยอะเลย เราก็มาคิดว่าเราเนี่ย จะเอาเศษผ้านี้ไปทำอะไรเนาะบังเอิญได้รู้จักน้องเดือนเพ็ญนะคะ ที่ยัง น้องเดือนเพ็ญนี่แต่ก่อนทำตุ๊กตาตัวเล็กๆนะคะ รับจ้างทำนี้เขาใช้เป็นผ้าสีสันต่างๆทำนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราลองเอาเศษผ้าธรรมชาติของเราเนี่ยไปลองทำดูก่อนไหม ก็เริ่มต้นกับน้องเพนมาได้เป็นประมาณสัก10กว่าปีเหมือนกันแล้วเนาะ
ค่ะ
11 12 ปีเหมือนกันแล้วค่ะที่เราทำตุ๊กตามานะคะ แล้วก็ เราก็จะขายดีมากนะไม่ค่อยเหลือ ให้ชมในประเทศเท่าไหร่เพราะปกติต่างชาติก็จะเหมาไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนหลังมานี้นะคะ ต่างชาติเจอโควิดใช่ไหมคะ ต่างชาติก็มาน้อย ตุ๊กตาเราก็เลยเริ่มเหลือสต็อกค่ะ แต่ก็ไม่เหลือเยอะนะคะ ก็รันไปได้เรื่อยๆค่ะ แล้วพี่น้องจะวันนี้พี่น้องจะพามาชมขั้นตอนแรกนะคะ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะได้ตุ๊กตาเยอะๆ เดือนหนึ่งได้ครั้งเดียวเองค่ะ เราไม่ได้เยอะนะคะ ต่อไปจะให้น้องเพน ลองเล่านะเล่าให้ฟังสาธิตให้ดูนะคะ ว่าเริ่มต้นเราทำยังไงก่อนนะคะ เชิญชมค่ะ
มันจะมี pattern อันเล็กๆนะเจ้า แล้วก็เราจะเอาไปกดกับ
วันนี้เราจะสาธิตให้เป็นตัวน้อยๆเนาะไซส์
ตัวกระดาษกาว ค่ะ ค่ะ
S เนาะแต่วันนี้น้องเพนจะสาธิตแมวนะคะ สาธิตแมวขอดูแมวแมวหนึ่งตัว คือวันนี้เราจะสาธิตตัวนี้นะเจ้าฮือดูนะคะ เริ่มต้นเราจะมี pattern ก่อนนะคะ พอได้ pattern มาแล้วเราก็กดลงกระดาษกาวเนาะ
ค่ะ
เจ้า
ลงกระดาษกาว เสร็จแล้วก็จะเอาไปเย็บค่ะ
เย็บแล้วก็จะได้อย่างนี้
เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วเอาใยโพลียัด อันนี้ไซส์เล็กสุดค่ะ
อันนี้ไซส์
ไซส์เล็กสุด
นี่ไซส์ M
อันนี้ไซส์ M ค่ะ
อันนี้ไซส์ M นะคะอันนี้ไซส์ S นะคะอันนี้
ไซส์ S
M นะคะแล้วก็ L L L นี่จะอยู่ที่หน้าร้านเนาะแต่วันอันนี้ก็คือยังเป็นไซส์ M อยู่นั่นแหละ อันนี้ยังไซส์ M
ไซส์ M ค่ะไซส์
ค่ะ
M
จะมี L แล้วก็มี XL นะคะใหญ่สุดจะ
นี่ไซส์ S ค่ะ ยัดแล้วก็สอยให้เม็ดตา
ก็จะเป็นขั้นตอนการเย็บรายละเอียดก็คือการใส่เม็ดกาแล้วก็แต่งรายละเอียดยัด มันจะมีรอยปะต้องมีสอยตูดเข้าไปอะค่ะแล้วก็เย็บตาด้วยให้มันกลับมาเป็นแบบนี้
อันนี้ก็ปั่นมาจากโรงงานนะเจ้าอันนี้
น้องยัดเลยเพราะกระเดจะได้นั้นน้องยัดต่อเลย
เขาจะซื้อมาเป็นกิโลนะคะ
กระเดจะได้สอน
ใส่ถุงมา การยัดนี่ก็จะยัดพอดีพอดีเนาะ
ดีค่ะ
จะมาแน่นเกินไปมารวมเกินไปคือนิ้วพอแล้วมันก็จะนุ่มๆมือพอดีนะคะถ้าแน่นล้ำไปมันจะแตกนะคะมันจะแตกตามหอยต่างๆนี่เลยที่เราเย็บมาก็เสียหายหมดเลยก็จะใช้บ่ได้เลยนะคะเราจะเย็บพอดีถ้ามันหลวมล้ำไปใส่น้อยล้ำไปมันจะตัวมันจะแฟบไปเหี่ยจะแฟบไปมันจะ ถ้ายัดเราจะต้องยัดพอดีพอดีนะคะ ตอนเริ่มแรกนะคะจะเป็นน้องเพนเป็นคนเสนอแบบมาก่อนนะคะพอเสนอแบบมาแล้วก็จะมีลูกค้าตอบรับแล้วลูกค้าก็บอกเรามานะว่าอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อยากได้แบบนั้นแบบนี้พอแต่ก่อนทำแต่ตัวเล็กๆไซส์ S เนาะ ได้แบบออกมาเยอะแยะแล้วเนาะหลายสิบแบบละ ลูกค้าก็มาบอกว่าเริ่มลองขยายไซส์ดูก็เริ่มขยายเป็นไซส์ S บวกนะคะ S บวกก็จะโตกว่าไซส์ S นี้ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะก็จะเริ่มมีไซส์ S บวกพอไซส์ S บวกยังอยากขยายต่อก็เป็น M เป็น L นะจนกระทั่งถึง XL ค่ะตอนนี้นะคะทำได้สูงสุดคือ XL ค่ะนอกนั้นละอุ้มบ่ไหวแล้วเจ้า <laughs> มันจะหนักละ ค่ะ
เสร็จแล้ว ขั้นตอนสอยเก็บรายละเอียด
โอเคเก็บรายละเอียดก็คือต้องมาตรงตูดก่อนเนาะ เก็บใยให้หมด
สอยเสร็จแล้วก็มาติด กันตาเนาะ
แม่ค่ะ คุณหนวด
แต่ละตัวก็บ่เหมือนกันนะคะ อย่างจ้างนี่ก็ได้แค่ติดตาเฉยๆนะคะ ก็ไม่ต้องได้ปักเพิ่ม แต่แมวอ่ะ จะต้องได้ปักเพิ่มนะคะ เอาไปไหนละแมวแมวขอตัวหนึ่ง แมวนี่จะต้องปักหนวดเพิ่มนะคะ นี่นะคะ ถ้าปักบางงามนะเจ้า แมวก็จะหน้าบึ้ง คนก็ไม่อยากได้ ก็ไม่อยากรับน้อนไปเลี้ยงเลย เพราะว่าหน้าบึ้ง แต่ถ้าแมวออกยิ้มน้อยๆก็ดูน่าฮักเนาะ ก็ฮับน้อนไปเลี้ยงได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่เขาทำไปทำพวงกุญแจค่ะ ทำพวงกุญแจขึ้นมานะคะมา เป็นของที่สายกระเป๋าก็ได้ไปทำพวงกุญแจอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางคนก็เอาไปต่อยอดเป็นโมบายเจ้านะคะ เป็นโมบายแล้วก็ไปทำอย่างอีกคะ ที่เฮาหัน ส่วนใหญ่บางคนก็เอาไปโชว์เรียง เรียงเรียงเดินแถว เดินทับเจ้า ทับช้างค่ะ ทับช้างค่ะ
ทับช้างทับกวางเจ้ามีทับกวางมีทับกวาง
ทับช้างทับกวาง บางคนก็ไปเรียงไว้เฉยๆนะคะ แต่เราก็ทำหูไว้ฮื้อนะคะสำหรับไปทำ
แขวน
แขวนพวงกุญแจเป็นโมบาย ไปตกแต่งสายกระเป๋าพ่องอย่างนี้นะเจ้า แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนนะคะ ก็มีลูกค้าบางคนนะคะ ซื้อของเราไปแล้วเปิ้นก็เอาไป แต่งเพิ่มเติมเนาะซึ่งแล้วก็แต่งเพิ่มเติมแล้วเอาไปทำ ผลิตภัณฑ์ของเปิ้นเองนะคะ บางทีเขาก็บ่เห็นละว่าเปิ้นเอาไปทำมาอย่างพ่อง ตัวเล็กๆอย่างนี้ขายตัวละ50 บาทค่ะ น้องน่ารักนะคะ รับไปเลี้ยงหน่อย <laughs>
ตรงนี้นี่พอหลังจากที่ใส่ตาใส่หนวดอย่างเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็จะมาผูกโบให้น้องเพิ่นนะเจ้าเนาะเพื่อที่ว่าจะให้มันเป็นสีสันเพิ่มขึ้นมา
ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ซุกต่อไป รายละเอียดสุดท้ายก็คือมัดโบเพื่อความน่ารัก
นี่ก็คือเซตแล้วเนาะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เซต
ได้หนึ่ง
ขั้นตอนเรียบร้อยเป็นอันว่าเซตเรียบร้อยได้หนึ่งตัว
เอาหมามาให้เปิ้นพอตัว
นะ
หมาทองแดง
ตอนนี้ก็มีลูกค้า request มาให้ออกแบบ เพิ่มเติมเนาะ วันนี้เรามีอันใหม่มานำเสนอนะคะ มีไหนฮะพวงกุญแจอันที่น้องเพนเอามาตะกี้
เจ้า
นี่นะคะ อันนี้กำลังจะออกใหม่ แต่ว่ายังไม่ได้ออกเตื้อเอามาโชว์ให้ ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นก่อนนะคะ นี่ยังบอกลงหน้าร้านเตือนนะเจ้า นี่ก็เป็นพวงกุญแจนะคะ ไปสามารถ apply ไปได้ใช้เป็นอย่างอื่นได้ค่ะ
ค่ะ
ถั่ว
ถั่ว
ใช่ไหม
เม็ดถั่วค่ะ
ถั่ว
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาน้องถั่วลันเตาเจ้าแล้วมีกระเป๋าเนาะวันนี้ได้ตัวอย่างมาแหมอันหนึ่งเป็นกระเป๋านะคะน้องเพลงลองส่งกระเป๋า มาแล้วเจ้า
น้องหุบปาก
มีอยู่ครั้งหนึ่งทำมานะคะ ประมาณ 30 ใบนะคนจีนกับเหมาไปหมดเลยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ มีหัวจ้างหัวแมว
หัวแมว
หัวจ้างหัวแมวอยู่ทางหน้านะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าแล้วสามารถรูดได้นะคะรูดได้จะเปิงสำหรับเด็กๆเนาะ
สายนี่ปรับได้
สายนี่ปรับได้อันนี้ยาวไปหน่อย แต่ว่า
3 เส้น
เดี๋ยวเราจะมาปรับต่อ อันนี้ก็ไม่ได้ทำเมินเหมือนกันนะจ๊ะ เจ้า
ใช้ความชอบส่วนตัวค่ะ
เจ้า
มาได้เรียน ทุกอย่างมาได้เรียน ใช้เวลาถ้าเราหันเป็นการ์ตูนเราก็จะวาด
พี่น้อง
แล้วก็ลอง
กันน้องก้อยจากไหน
แต่ผ้าเนี้ย มันบ่เหมือนผ้าที่ทำการ์ตูน
อ๋อค่ะพี่น้อง
ทำตุ๊กตานิ่มๆค่ะมันเป็นผ้าเป็นสำหรับตัดเสื้อผ้าเนาะ เพราะนั้นไซส์มันจะบ่เหมือนกับ ไอ้ตุ๊กตา
คนละ
เพราะว่าเวลายัดมาตัวนี้มันยืดหยุ่น
ก้อยเดี๋ยวพี่น้อง พี่น้องถ้าจะส่งผิดเจ้าถูกมาเจ้า
เราต้อง ลดหรือเพิ่ม pattern ให้มันสมกับที่จะเป็นผ้าที่ทำขึ้นกับผ้าตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วผ้าตัวนี้บางตัว ผ้าเศษผ้าบางตัว พอทำแล้วตัวมันจะใหญ่ ถ้าบล็อกเดียวกัน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผ้าแห่งแบบหนึ่ง
ดูเนี่ยค่ะแต่พี่น้องโอนไปหมดแล้ว
มันก็จะน้อย เพราะว่าเป็นผ้าคนละแบบ อันนี้เป็นผ้าสาลูค่ะ มันเป็นเศษผ้ามันเลือกบ่ได้ค่ะ จับก็วางเลยค่ะ แล้วมันจะมีลายในตัว
แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่
มันจะมีลาย
จ้า
ลายเป็นลายผ้า มันก็เป็นลายในตัวของมันเลย วาด แล้วก็ลองขึ้น pattern ลองวาดมาแล้วก็ลอง อัดกาว ลองเย็บขึ้นมาถ้ามันส่วนไหนที่มันบ่สมบูรณ์เราก็จะพลิกไปแก้ pattern ส่วนนั้นเป็นส่วนๆไปกว่าจะได้หนึ่งตัวนี่ ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่ามันต้อง แกะเข้าแกะออกอยู่ตลอดมันจะต้องแก้ เป็นป๋า เป็น หมาเป็นแมวเป็นกวาง เป็นหมาจะเป็นหมานั่งหมานอนหมายาวหมาไส้กรอกหมาอย่างก็ดัชชุน มันมีหลายอย่างอันนี้ไดโนเสาร์ มีเยอะค่ะ <laughs> เยอะ มีม้า
อันนี้แขน
อันนั้นม้า ม้านั้นไซส์ S บวกค่ะ ช้างนี่ไซส์ M ค่ะ
เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ตั้งแต่ขบวนการผลิตตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ จนมาสุดท้ายเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะ ก็
อันนี้มีจะเอียน
จะเห็นว่า กว่าจะมาถึงขบวนการนี้ก็มีหลายขั้นตอนนะคะ กว่าเราจะสำเร็จขึ้นมาได้นะคะ ราคาของเราก็ไม่แพงเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครชื่นชอบในผลงานของร้าน Rinlaya นะคะ ในการทำตุ๊กตาแบบนี้ก็หาซื้อได้นะคะ หรือว่ามาชมกันนะคะ ที่ร้าน Rinlaya ค่ะ ตลาดวโรรสเชียงใหม่นะคะ หรือติดต่อทาง LINE แอดนะคะ @rinlaya หรือชมทาง Facebook นะคะ Rinlaya ช็อปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ